Morning.
Good afternoon.
วันนี้นะคะเรามาเรียนเกี่ยวกับ Food and Drinks ไหนช่วยแปลหน่อยแปลว่าอะไรเอ่ย
อาหารและเครื่องดื่มค่ะ
ถูกต้อง
อาหารและเครื่องดื่ม
ในวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของ food ก่อนนะคะ ในส่วนของอาหารก่อน เราจะมารู้ดูซิเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหาร
น่ากิน
It is bacon.
คืออะไร
Bacon.
เบ
Bacon.
คอน
Bacon.
เขาจะ
Bacon.
เบคอนเบคอนไง
Bacon.
เบคอน
Bacon.
เบคอน
Bacon.
Bacon. Teacher.
เบคอนเบคอนเบคอน
Bacon.
จดตามได้นะคะ
เบคอน
เราเรียกว่าเบคอนเนี่ย รู้ไหมว่าความจริงแล้วมันแปลว่าอะไร ถ้าเป็นแปลที่ไม่ใช่ทับศัพท์
แปลว่าเบคอน
เอาหมูทอด
มันแปลว่าเบคอนอ่ะคนไทยพูดทับศัพท์ว่ามันคือเบคอน แต่ความจริงแล้วมันคือเป็นส่วนด้านหลังของหมูกับด้านข้างของหมูที่เอามาใส่เกลือแล้วก็ลมควันเป็นอาหารประเภทหนึ่ง
อร่อยมาก
อืออร่อย
กันทำไม
เนื้อส่วนข้างใส่เกลือแล้วก็ลมควันอ่านอะไรมือคุณครูออกไหมเนี่ย
อ่านออกครับ
โอเค
เนื้อส่วนข้างใส่หมู
ใช่ ใช่ เป็นส่วนหลัง
ชอบกิน
ส่วนข้างอ่านว่าเบคอน
ไม้
ผมไม่ชอบ
อะไรเนี่ย
โอ้แซลมอน
แซลมอนอ่ะทุกคนออกเสียงตามหน่อยแซลมอน
กินมากเลยแซลมอน
ไม่มอนนะแซลมอน
ดูเถอะโคตร
แฮมนักเรียนหนูหนูเรียกแฮม ความจริงแล้วคืออะไรรู้ไหมมันคือเนื้อส่วนไหน
อะไรครับ
เนื้อส่วนไหน
ในสุดก็ได้เนื้อส่วนที่มันแบนๆนะคะ
อุ้ยมันมีด้วยเหรอ เนื้อขาหมู
เหรอ
ลมควันมันคือส่วนขาหมู
เอาเหรอ
ใช่แฮมเนี่ยความจริงแล้วเป็นส่วนขาหมูอ่ะต่อนะใช่อะไรเอ่ย
สเต็ก
สเต็กใช่สเต็กแปลตรงตัวก็คืออะไรลูก
จะกินอยู่
เนื้อสเต็ก
ไม่ยาก
เลย ตอนนี้ผมกำลังจะกิน
หรือเป็นเนื้อหั่นชิ้นใหญ่ ๆ ก็ได้ ง่ายไปต่อเลยดีกว่า
Chicken
อะไรลูก chicken
ไก่ครับ
chicken
เช้านี้ผมเพิ่งกินไปเอง
ไก่
ครับเมื่อเช้านี้ผมเพิ่งกินไปเอง
เพิ่งกินไปเลยเป็นเนื้อไก่
ผัดไฟ
รู้ไหมคำนี้นอกจากว่าแปลว่าไก่แล้ว สามารถเป็นคำ adjective
Chicken
เอาไว้บอกว่าเป็นคนขี้ขลาดก็ได้
คือของพ่อมาดูกันว่าพ่อให้
เอาไว้บอกว่าแปลว่าคนขี้ขลาดก็ได้
ไป
อย่างตอนเล่นเกมเนี้ยกินไก่เนี้ย อันนี้อะไรครับ เอ
ไข่
ง่ายแปลว่าอะไร
ไข่ไก่
ไข่ไก่ค่ะ
ง่ายไปไวๆ เมื่อกี้มีคนบอกอยากกินคืออะไร
กินแต่ผมอยากกิน
ซูชิครับ
แซลมอน
ก็คือซูชิง่ายเนาะ
สับ
ไปต่อนะคะ ซูชิไปต่อ
ซูชิ
What is this?
แฮมเบอร์เกอร์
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 ก็คือ
เพื่อนเชื่อผม
แฮมเบอร์เกอร์นั่นแหละ
เสียภาษา
ก็คือขนมปังที่ยัดไส้เนื้อสัตว์ ขอใช้ทับศัพท์เลยเนาะ
แฮมเบอร์เกอร์
Yes.
แฮมเบอร์เกอร์
ผมไม่ชอบกินผมไม่ชอบ
อะไรเนี่ย
เบอร์เกอร์
Bread bread
Bread
ก็คือ
ขนม
ขนม
ปัง
แต่ว่ามันเป็นปากกาแดงนะ อีกอันหนึ่งมันเป็น
เลย
Chips
ขนม
คือมันฝรั่ง
ขนมครับ
แผ่นบางๆหั่นทอดมันมาจาก
ขนมก็แหละ
มันมาจากคำนี้ เออ potato
Chip
potato แปลว่ามันฝรั่งใช่ไหมก็คือ
มันฝรั่งทอด
มันฝรั่งค่ะ
มันฝรั่งทอด
เออ
มันฝรั่งหั่น
มันฝรั่งทอดเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
เผ็ด
บางๆแล้วก็เอาไป
สไลด์บาง
อืม
ทอดมันก็เหมือนเลนั่นแหละ
เออ ก็เลนั่นแหละ อะไรเนี่ย
เค้กเค้กค่ะ
อ่า
เค้ก
เค้กเค้ก
ง่าย
ทำไมครูครับของครูครับของแต่ละอย่างมันมีแต่ของเรียกน้ำลายตลอดเลยอ่ะ
แล้วก็ใกล้จะเที่ยงแล้วด้วยเนาะเนี่ย
ใช่
อยากกิน
ผมจะกินทุกอย่างมากินแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
รู้เลย
อะไรนะ
พิซซ่าให้หนูได้ไหม
พิซซ่า
ครูทำผมหิวอ่ะ
ก็คืออะไรเอ่ย
ครูทำผมหิว
ผมหิว ก็นี่ไงเรียนเสร็จปุ๊บเลือกเลยอยากกินอะไรในนี้
หิวแบบหิวแบบสุดๆอะ
พิซซ่า
หิวแบบสุดๆเลยดึงออกมาได้ไหม
อันนี้ล่ะ
โอ้หิวขนมปัง
toast
เดี๋ยว
toast
คือขนมปัง
เป็นขนมปังแต่เป็นขนมปังที่มันทำไมแล้ว
ข้าวขนมปังปิ้ง
แล้ว
เป็นขนมปังที่ปิ้งแล้วเรียบร้อย toast
ผมก็มีครูอย่าง
มีที่บ้านเหรอ
ผมมีที่บ้าน
ผมก็มีขนมปังอะครับ
เคยทำให้กินแล้ว
ได้ใช่ต้องปิ้งจบแล้ว
อ่ะไปต่อไปต่อ อะไรเอ่ย
ได้จบแล้ว
สปาเกตตี
สปาเกตตี้
คาโบนาร่าเลยอะ
สปาเกตตี้
น่ากินไหม
สปาเกตตี้ผัดซอส
ครูครับวันนี้น่าจะเป็นของเรียกน้ำลายหมดเลยนะคะ
วันนี้เธอกินสปาเกต
ปีกไก่ทอด
ตี้
ปีกไก่ทอด
สปาเกตตี้
ของเรียกน้ำลายหมดเกลี้ยงเลย
อ่า
จะมาเอาน้ำลายจาก
นะดูดี
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด
เอามาโชว์ทำให้
มีเกมให้เล่นนะอันนี้ง่ายเลยคืออะไรเอ่ย
ไอเกมทำให้หิว
กูอยากเล่นเกมตอนแรกอ่ะ
ไอศกรีมก็คืออะไรไอศกรีม
เออนะมาไม่ทันเล่นเกม
น่าสงสัยมากเลยมันมีหน้ากระจกด้วย
ง่าย next อะไรเนี่ย
สลัด
สลัด
salad
เอเลียต
ไม่ใช่สลัดนะ salad
เซ่เลย
แปลว่าอะไร
สลัดสลัด
มีคำมาทาย
คะ
ถ้าเป็นคำนี้ล่ะ
Spicy salad
Spicy salad
คืออะไร
สลัดที่
อ้าวสลัดที่มัน spicy เออ
มีรสเผ็ด
คนไทยจะเรียกว่าอะไร อาหารไทย
สลัดรสเผ็ด
เออสลัดรสเผ็ด คิดว่ามันคืออะไร
มาม่ารสเผ็ดเหรอ
ที่เป็นที่แบบเป็น
มาม่ารสเผ็ดนั่นมัน spicy noodle
อ๋อ
อ่ะเอาเร็วใครใครสามารถเดาได้
ซอสสลัดเหรอ
ยำ
ซอสสลัดเหรอ
เอา
สลัดโลหรือเปล่าคะ
อาหารยอด
มันเป็นขวดเผ็ดๆอ่ะมันเป็นขวดเล็กๆเหรอคะ
ยำเหรอ
ที่
ยำเหรอ
อะไรนั่นแหละ
อะไรนะมีคนตอบถูกมีคนตอบถูกอะไรตำๆนะ
ส้มตำเหรอคะ
ส้ม
ตำเหรอคะ
คือส้มตำ
ส้มต
ส้มต
ใช่ ถ้าส้มตำเราจะเรียกว่า spicy salad นะคะ spicy salad อ่ะต่อนะต่อนะ
ำ
อะไรเนี่ย
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
เออ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโย
โยเกิร์ตอันที่เปรี้ยว
ผมเกลียดโยเกิร์ตมากเกลียดตู้เย็น
โยเกิร์ตเรากินโยเกิร์ตทุกครั้ง ทุกครั้ง
เย้
ต่อ ง่าย คืออะไรลูก ซุป ก็คือซุปหรือน้ำแกง
ตบ น้ำแกง
ต่อเนาะ ง่ายเนาะไปต่อเลยนะ คำสุดท้ายแล้ว
ชีส
ชีส ก็คือเนยแข็ง
ซอส
ดีไหมคราวนี้ หิวยัง
เสีย
หิวแล้ว
หิวแล้วถ้าเราไปร้านอาหาร แล้วเราต้องการอาหาร พนักงานคนนี้สมมติว่าคนนี้เป็นพนักงาน เขาจะถามหนูว่า What would you like to eat แปลว่าคุณ อยากรับประทานอะไร หรือต้องการจะรับประทานอะไรจะกินอะไร เป็นแบบสุภาพ แต่ถ้า แต่ถ้า นักเรียนต้องการจะตอบใช่ไหมนักเรียน ก็จะตอบว่า I would like a hamburger หรือ I like a hamburger ก็ได้เป็นรูปย่อ ตรงคำว่า hamburger teacher พิมพ์ผิดไปนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ตัว e นะ ตัว u นะคะ ไหนทุกคนช่วยกันสะกด hamburger สะกดยังไง
H A M B U D
A M B
Hamburger
B U
U
B U D R
B U R G U R
G E หรือ G U E E R
R
โอเค ถูกหรือยังลูก
ถูกแล้วครับ
โอเคนะคะ คุณครูอยากจะขอสุ่มหนึ่งคน มาตอบคำถาม กัญญาณัท กัญญาณัทถูกยัง teacher จะถามหนูว่า What would you like to eat? What would you like to eat กัญญาณัท
I would like a pizza.
ขออีกคนนึงขออีกคนนึง คุณซือใช่ไหม
ครับ
What would you like to eat?
I would like a Noodles.
อ่า
I would like noodles.
ได้ I would like noodle นักเรียน เราจะมาเล่นเกมกัน Are you ready?
I ready.
โอเค เกม teacher จะมีรูปมาให้ แล้วให้นักเรียน ช่วยกันตอบว่าเป็นอะไร แต่มันไม่ได้ง่ายแค่นั้น เพราะจะให้ดูว่ามันสะกดยังไง โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะ
เอก
ใครได้
เอก
อ่ะสะกดยังไง
E E
อ่ะ ตัวอะไรบ้าง E ต่อไปตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร G
S
อ่ะ G แล้วไงต่อ G
มีหลาย
ต้องเติมอะไรด้วย
ด้วย
เออมีหลาย
S
สองถูกต้อง เอางี้เพื่อความสนุกเราจะไม่พูดต่อกัน แต่จะให้พิมพ์มาในแชท คนแรกที่พิมพ์โอเคไหมโอเค
โอเค
โอเค one
โอเคเปลี่ยนภาษา
two
ว่าอะไร
เฮ้ยมีมือมาบังด้วย
เอาเร็ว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 ใครพิมพ์มาเลย
ดูสิใครจะเป็นคนแรก
โอ้
อ๋อจิราพัฒน์
เอ้ยยังไม่ถูก
คนที่สองมันขึ้นมาให้อะ
ผมเขียนผิด
เออเขียนผิดก่อน
พิธกร ไหนไหน พิธกรสีแดง อ่ะ
โอเค
โอเค ไหนเรามาช่วยกันหน่อย เนี่ยคืออะไรเนี่ย
เบอร์เกอร์
คือแฮม
แฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
ถูกต้องอ่ะ
ผมเห็นคนเขียนเพราะว่ามันมีขึ้นมาคนที่สอง
อ่ะไหนช่วยกันช่วยกัน spell หน่อยคำนี้ S อ่ะ
HAMBUGR
B U R G E R hamburger นะคะ ข้อถัดไป
อะไรเนี่ย
one two three เฮ้ย
คืออะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อผมรู้แล้ว
เฮ้ย
พิมพ์มาเลย
มันใหญ่เกินไป
มันใหญ่เหมือนกันปะอ่ะ
มองไม่เห็น
อ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
แม่ซุปเขียน
อุ้ย
สปาเกตตี้
เฮ้ยมีคน
ไอมาเก็ตตี้
อุ้ย
แก้ว
สปาเกตตี้
ใครพิมพ์ถูกก่อน
S O U P
ลูกแก้วโอเค ลูกแก้ว ถูกต้องคืออะไรเอ่ย
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้อ่ะช่วยกัน spell หน่อย S S อะไร S แล้วก็ E T แล้วอะไรลูก
A G H
A
E T T I
E T T I
S E T แล้วก็ตัว T แล้วก็ตัว I อ่านว่า spaghetti ก็คืออะไร
เขาก็เรียนทั้งห้องไหน
สปาเกตตี้นะคะ
สปาเกตตี้ก็คือสปาเกตตี้อุ้ยอันนี้อะไร
Easy
มองไม่เห็น มือมันบังหมดเลยเห็นแต่มะนาว
อุ้ยมือมันบังหมดเลยอุ้ยเดาไม่ได้เลยเหรออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ๋อ
อ้าวเข้าตู้
เมื่อคนแรกได้แล้วเรียบร้อย คืออะไรสเต็กช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
S
S T
S
S T E A K สเต็กนะคะ เนื้อสเต็กหรือว่าเนื้อชิ้นใหญ่หั่นชิ้นใหญ่
ไอ้มือก็บังข้างบนกูเอามือบัง
Very easy เป็นสองคำแล้วอยู่แยกๆกัน
ช่วยเล่นเกมในแชทเรียน
อุ้ยมีคนตอบแล้ว
เล่นเกมครู
เลยทำไมหาผมไม่เจอ
ได้พิมพ์ได้เลย
คืออะไรคะ
กระจกเขียน
ครีม
เขียนในคอม
ด้วยการ spell หน่อย I
ไม่มีไฟ
I
C E แล้วก็อะไรอีก
A M ไอศครีม
R
ไอศครีม
ตอนแรกผมนึกว่า
A M ไอศครีมนะคะ ก็คือไอศครีม
ตอนแรกผมนึกว่าปลา
ผมนึกว่าเป็นอะไรนะปลา
ปลาไอตรงข้างล่าง
เด็กๆทุกคนเก่งมากนะคะ
I am ready for homework.
Very good. เรามาดู homework เราดีกว่า ที่นักเรียนได้ไปเป็นขาวดำใช่ไหมเดี๋ยวจะส่งไฟล์ที่เป็นสีเนี่ยไปให้ในแชทกลุ่มเราอีกรอบหนึ่งโอเคไหมคะ ไม่ต้องกังวลที่นักเรียนจะต้องทำมีดังต่อไปนี้ฟังนะ อย่างแรกเลย ให้เด็กๆ เห็นไหมมีอาหารมากมายเลยล้อมรอบให้ นำตัวเลขวงมาเติม ที่เป็นวงกลมตรงนี้ด้วย ว่ามาตรงกับรูปไหน ต่อมาให้นักเรียนหาคำศัพท์ ให้ตรงกับอาหารที่มีทั้งหมด 24 ชนิด แต่ว่าที่วันนี้เราเรียนไปอ่ะจะคือเป็น food อย่างเดียวเท่านั้น แต่ในนี้จะมีบางอย่างที่เป็น drinks ด้วย เดี๋ยวข้อไหนถ้านักเรียนยังไม่ได้เอาเว้นไว้ เดี๋ยวพอเราไปเรียนเรื่อง drinks แล้วค่อยย้อนกลับมาทำก็ได้ แต่มันง่ายเชื่อว่าทุกคนทำได้ ลองยกตัวอย่างก่อนทำเสร็จแล้วทุกคนทำเสร็จแล้ว เอาข้อไหนดีที่ง่ายๆ เอาข้อ 9 ข้อ 9 คือ egg ก็คือไข่ใช่ไหมข้อ 9 เราก็เอาเลข 9 มาใส่เลยตรงไหน ตรงไหนคือไข่ เราก็ใส่ตรงนี้ โอเคไหมคะ อย่าลืมนะ ต้องใส่ด้วยนะ อ่ะ โนอาไหนโนอาลองวงกลม ช่วยเพื่อนหน่อย เขียนต่อได้เลยตอนนี้
วงเอ ทำได้นะ
เออวงเลยวงเลยอันหนึ่ง
หนูทำได้ไหมเนี่ย
อ่ะให้โนอาก่อน อันนี้ให้โนอาก่อน
วงไม่ได้
ไหน
เอาตามผมนะ
โอ้ผมวงไม่ได้
จะไปหนูของ
อ่ะได้ egg แล้วได้แฮมเบอร์เกอร์แล้วเอาอีก
แฮมอยู่ตรงแฮมเบอร์เกอร์ HAM อยู่ตรงแฮมเบอร์เกอร์
ครูค่ะภาพค้างค่ะ
ภาพค้างไม่เป็นไร
เบคอนแล้วครับ
อ่ะโอเค เอาเท่านี้ เดี๋ยวคนอื่นรู้หมดเอาเท่านี้
ชิคเก้นด้วย
ขอเด็กๆช่วยกัน ขอ10คำแล้วเลิกเรียนเลย
ได้
โอเคครับ
ภาษาอังกฤษช่วยกัน10คำ ฮะ ขอ10คำอ่ะโยเกิร์ต
ได้ครับ
ได้แล้วหนึ่งคำโยเกิร์ต
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
ไม่ได้ไม่ได้
Egg
Spaghetti Spaghetti
Spaghetti
Bread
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 ไอศครีม
Ice cream
Soup
พิซซ่า
ไอศครีม
อ่ะ
พิซซ่า
พิซซ่า How do you spell pizza?
PIZZA.
Pizza. อ่ะต่อ
แซลมอน
Salmon. How do you spell salmon?
Cheese.
SALMON ค่ะ
SALMON.
Cheese.
โอเค
แฮม ซูชิ
ซูชิอ่ะมีอะไรอีก
ชีส ชีส
ชีส
ซูชิ
ครบ10คำแล้ว มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีแล้ว ฮะ
ไม่มี
โอเค ถ้างั้น teacher จะปล่อยแล้วนะคะ
คุณพ่อหัวเบ่ง
Please say goodbye.
Goodbye.
Goodbye. บ๊ายบาย
Bye
Goodbye
ค่ะเล่นมาบอกกัน
Goodbye teacher มิมด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันอีกทีวันศุกร์นะคะ เจอกันอีกทีวันศุกร์นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย